สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ วันนี้นะคะ วันนี้ ลูกชาย ลูกชายในช่องYouTube เนาะ หลายๆคนรู้จักนะคะ เพราะว่าลูกชายคนนี้ก็ ทำช่องมา น่าจะไล่ๆกันหรือว่าทำก่อนพี่อ้อยไม่แน่ใจเนาะวันนี้ลูกมานะคะ ลูกมาเยี่ยมเนาะแล้วก็ ซื้อผลไม้มาฝากนะคะ มันทำรีวิวให้ลูกหน่อยเนาะลูกมาเมื่อช่วงบ่ายนะคะ มาเมื่อช่วงบ่าย พาสาวสวยมาด้วย ลูกสะใภ้ นี่ไงของฝากนะคะ เป็นองุ่นนะคะองุ่นพวงใหญ่ๆนะคะ ลูกซื้อมาฝากเนาะ ลูกซื้อมาฝากก็ บอกว่า ขนาดซื้อของมาอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่า ผมมาไม่มีอะไรมาฝากแม่เลย บอกไม่เป็นไร ที่จริงอ่ะไม่ต้องเอามาก็ได้เนาะมีใจมาหากันพี่อ้อยก็ดีใจแล้วเนาะ ก็ดีใจแล้วอันนี้ค่ะเขาซื้อ ตัวนี้พี่อ้อยไม่แกะแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาเข้าตู้เย็นเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวเราใส่ถุงได้ ก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ เป็นแอปเปิลกับองุ่นนะคะ ลูกซื้อมาฝากเนาะ ก็อยากขอบใจลูกมากๆเลยนะคะ ที่มาที่จริงมามือเปล่าแม่ก็ไม่ว่าอะไรแค่เห็นหน้าเราก็ดีใจแล้วเนาะเป็นครั้งแรกที่ได้เจอเขาเนาะแล้วก็ ตัวแฟนเขาก็น่ารักมากๆน่ารักมากๆเลยนะคะ แฟนเขาก็ เป็นลูกของเพื่อน <laughs> ลูกของน้องในช่องเหมือนกันนะคะ ก็ต่างคนก็ต่างทำช่องเนาะแต่ตัวน้องกฤษอ่ะก็ทำช่องอยู่แล้วเนาะแล้วก็เจอคุณแม่ยายก็ทำช่องนะคะ ก็วันนี้เขามาเราก็ซื้อของมาฝากนะคะ ก็ดีใจนะคะ ดีใจที่ลูกมาเนาะ แล้วก็ได้เห็นหน้ากันครั้งแรกคือสวยสวยหล่อมาเลยนะคะ สวยหล่อมาเลยนะคะ ก็ยังบอกไว้โอกาสดีเนาะโอกาสหน้าเราก็ค่อย นัดเจอกันเนาะคะ เวลารวมตัวกันหรืออะไรกันประมาณนั้นเนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ ลูกกิจนะคะ ลูกกิจ แล้วก็ แฟนเขาไม่แน่ใจ <laughs> แต่แฟนสวยมาก แฟนสวยมากเขาบอกว่าตลอดเวลาที่เรียกแม่แม่แม่มาตลอดนะคะ ก็หลายๆคนก็ไม่รู้นะคะว่าเขามีแฟนนะพอรู้อีกที ว้าว แฟนน่ารักมากๆ สวยมากๆ สวยจริงๆ สวยแบบ ถ้าใครเห็นจะ ผู้หญิงคนนี้ทำไมน่ารักจัง หน้าตาจิ้มลิ้มมากนะคะ ผิวขาวใส ก็เลยบอก พอขาลูกจะกลับนะคะ ก็บอกขอให้แม่หายไวๆนะคะ ก็ถามว่าแม่มือจะผ่าอีกไหม ก็บอกว่าแม่คงไม่ <laughs> ถ้าเป็นอีกก็คงไม่ผ่าแล้ว หรือว่าถ้ามันไม่หายดีหรือยังไง เราก็คงจะไม่คิดทำแล้วเนาะ เพราะว่าทำมา3ครั้งมันก็เจ็บทุกครั้งที่ทำ และครั้งนี้เจ็บมากกว่าทุกครั้งเลยเนาะ ก็เลยบอกว่าถ้ามันต้องผ่าอีกก็คงไม่เอาแล้วล่ะ คงช่างละ เพราะว่ามันทนไม่ไหว เขาก็เลยขำๆนะ ก็เลยหัวเราะกันเนาะ นั่งก็ไม่ได้เข้าบ้านนะคะ ลูกมาแป๊บเดียวเพราะว่า เบรกงานก็มาไม่ได้หยุดงานนะคะ มาเยี่ยมนะคะ ลูกกิจนะคะ หลายๆคนก็ต้องรู้จักเนาะ หรือเจ้าชายกบของเรานะคะ หรือเจ้าชายกบของเรา คนหล่อเนาะ ก็ขอบคุณลูกมากเลยนะคะ ขอบคุณลูกมากๆเลยที่ แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนกันเนาะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่ชื่อช่องน้องกฤษนะคะ ยังไงก็ฝากไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ